สวัสดีครับวันนี้ผมมีคำถามจาก dek-d.com นะครับอยากถามนะครับว่ามหาวิทยาลัยใน top ของอเมริกาเนี่ยนะฮะเขามีชื่อเสียงทางด้านไหนบ้างครับ
ถ้าหลักๆนะคะที่นักเรียนสนใจกันมากๆเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นทางด้าน business นะคะ
ครับ
แล้วก็ทางด้านกฎหมาย
ครับ
นะคะแล้วก็อีกอย่างก็น่าจะเป็นทางด้านวิศวะ นะคะแต่ถ้าเกิด สามอันเนี่ยค่ะจะเป็นหลักๆนะคะที่คนสนใจกันเยอะแล้วก็มหาลัย
top สุด
top ของอเมริกาเนี่ยเขาก็จะติดอันดับโลกเยอะเหมือนกันนะคะจำนวนของมหาลัยในอเมริกา จะติดอันดับในโปรแกรมทางด้านเนี้ยค่ะของโลกคือจะเป็น ranking ของโลกได้มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามหาลัยในอเมริกา
เยอะ
มีจำนวนมากกว่าประเทศอื่นด้วยมั้งคะก็เลยเขาก็เลยมีอันดับใน ranking ของโลกเนี่ยมากกว่าประเทศอื่นค่ะ
ครับ
แล้วก็บางคนอาจจะสนใจทางด้าน fine art ซึ่ง ก็ทางอเมริกาทางอังกฤษทางอิตาลีทางฝรั่งเศสก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้ติดอันดับโลกเหมือนกันค่ะ
เราพอจะยกตัวอย่างชื่อมหาลัยได้ไหมครับในอันดับ top
ก็อย่างเป็น UC Berkeley ก็ได้นะคะ MIT Harvard อย่างที่เรารู้จักกัน
ครับ อย่าง UC Berkeley นี่เด่นด้านไหนครับ
เขาก็จะทางด้าน business ค่ะ
Business
ค่ะใช่
แล้วก็
ก็แต่ถ้าทาง Harvard เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านกฎหมาย
อ่าใช่
นะคะแล้วก็ MIT ก็จะเป็นทางด้านวิศวะทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ
แล้วสแตนฟอร์ดล่ะครับ
สแตนฟอร์ดนะคะสแตนฟอร์ดเขาจะอยู่ฝั่งแคลิฟอร์เนีย
สแตนฟอร์ด ครับ
นะคะสแตนฟอร์ดเขาก็จะเป็นทางด้าน business ค่ะ
Business เหมือนกันหลักๆส่วนใหญ่คือ Business
ใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นโปรแกรมที่ popular ที่สุดมั้งคะเพราะฉะนั้นคนเขาก็เลยจะ
ครับ
มีจำนวนนักเรียนสนใจเยอะนะคะเพราะฉะนั้น
อันนี้หมายถึงเด็กเด็กทั่วโลก
ใช่ค่ะ
หรือว่าเฉพาะเด็กในอเมริกาครับ
ทั่วโลกเลยค่ะ
ก็คือ Business อย่างเดียว
ทั่วโลก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีความยากง่ายขนาดไหนครับเวลาเราไปเรียนที่ top
ก็ที่แน่นอนคุณสมบัติเราก็ต้อง แข่งขัน มีการแข่งเพราะว่ามหาลัยเหล่านี้มีการแข่งขันสูงค่ะจากทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเข้า ปริญญาตรีเขาก็จะมีข้อสอบคือ SAT หรือ LSAT นะคะอยู่ที่ว่าเราจะเข้าโปรแกรมไหนนะคะเพื่อที่จะ สมัครเข้าสถาบันเหล่านี้ให้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคะแนนกำหนดนะคะแล้วก็เราก็ต้องเอาคะแนนเหล่านี้ไปสู้กับ นักเรียนหรือนักศึกษาคนอื่นๆที่เขามีคะแนนมากกว่าเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยเขาก็จะดูทางด้าน GPA ดูคะแนนก็คือ SAT แต่เข้าปริญญาโทก็คือดูพวก GMAT GRE นะคะว่าเรามีคะแนนมากน้อยแค่ไหน นะคะสู้กับใครได้ไหมนะคะแล้วนอกจากนั้นเขาก็จะดูพวก recommendation จดหมาย recommend ที่เรายื่นไป นะคะแล้วก็ดู
ครับ
Essay หรือ Statement of Purpose นะคะที่เราเขียนเกี่ยวกับตัวเรา นะคะว่ามีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนแตกต่างจากคนอื่นยังไง
มีเด็กไทยหลุดเข้าไปได้บ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีค่ะ
มีเยอะไหมครับ
ก็อาจจะเพราะว่ามหาลัยพวกนี้เขาจะมีโควต้าในการรับไม่ใช่ว่าเขาจะรับทุกคนที่คะแนนดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเขาอาจจะปีหนึ่งเขาจะอาจจะยอมรับคน ทางภาคเอเชียแค่หนึ่งคน หรือแค่สองคนนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะมีโควต้าเพราะฉะนั้น เราก็แข่งขันกันเองทางในเอเชียด้วยแล้วก็แข่งขันกับประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามีไหมมีค่ะแต่ไม่เยอะแต่ละประเทศก็จะไม่เยอะเพราะมันเป็นโควต้าที่เขากำหนดอยู่แล้วเขาไม่ต้องการให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเยอะหรือมีจำนวนมากในมหาลัย
ไม่เยอะ ครับแล้วเรื่องของค่าเล่าเรียนล่ะครับ
ค่าเล่าเรียนส่วนใหญ่พวกนี้จะแพงค่ะเพราะว่าพวกนี้มีอย่างที่บอกอะค่ะมีการแข่งขันสูงถึงแม้ว่าเขาจะเป็น มหาลัยเอกรัฐบาลเขาก็จะแพงเพื่อที่เขาจะได้สกรีนนักเรียนมั้งคะคือเหมือนกับว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้ามาได้ก็ต้อง
ครับ
มีทุนทรัพย์ระดับหนึ่งนะคะอย่างเช่น UC Berkeley เป็นมหาลัยรัฐบาลเขาก็ไม่ถูกค่ะเขาจะแพงมากแต่ถ้าเป็นมหาลัยเอกชนอย่างเช่น Harvard เนี่ยก็ยิ่งแพงกว่านั้นอีกเพราะเขาเป็นเอกชนค่ะแล้วเขามีชื่อ
นั่นคือเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็ครบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะต้อง หาทุนเพื่อที่จะทำงานวิจัย นะคะเพราะมหาลัยเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีงานวิจัยเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้อง มีทุนทรัพย์ในตรงเนี้ยเพื่อที่จะทำงานวิจัยของเขา นะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลินนะครับอีกครั้งที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับพบกับเราได้ใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ